สวัสดีค่ะพี่น้องและตอนนี้เราอยู่ที่โดมมาซ้อมแล้ว
สวัสดี
กินข้าวกินน้ำมาไป
กินแต่มื้อเช้าแล้วค่ะ ข้าวไข่เจียว
มื้อเช้า แขกเขาไอ้เจียวว่าแม่นหิวอีกแล้วบ่บ่ายใดแล้วนี่บ่าย 3แล้ว
หิวรู้บ่อยากหนูหิวหยัง
หิวหยัง
หิวนอน
หิวนะ โอ้ยนอนพันได้อิ่มนอนจากชั่วโมงจังสิอิ่ม นอนเบิดมื้อเบิดค่ำก็บ่อิ่ม
ชินแล้วไหมคะ ไปอยู่บ้านแล้วนอนเบิดมื้อ
เออ นอนเบิดมื้อเบิดค่ำ ลงคลิปมื้อละคลิปไปเบิ่งเพิ่นคิดฮอดวนเบิ่งแล้ววนอีกเจ้เพิ่นว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง
เอ อเวลาบรรยากาศกลับมาแล้วพี่น้องบรรยากาศการซ้อม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยครูปอมาแล้ว เพิ่นได้นำหวานมากิน มื้อนี้เขาซ้อมอีหยังแน่เนี่ยซ้อมจากเพลงนี่
ซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นค่ะ
เต้นแต่
ทั้งเต้นมื้อแลงหมอลำซ้อม
หมอลำหมอลำนี่ร้องมันว่าบ่ได้เต้น มื้อแลงเราได้ไปร้องกับเขาด้วยไหม
มื้อแลง
มื้อแลงอ่ะได้ร้องมาก็นักร้องได้มื้อแลง
ร้องที่ไหนคะ อ๋อ ร้องค่ะร้อง
โอ้เพลงใหม่ปะ
ใหม่ มีใหม่เก่าแล้วก็ใหม่ใหม่
ใหม่เก่าใหม่ๆด้วยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง <laughs> ซ้อมเต้นนัดบ่ายอันมื้อแลงซ้อมร้องกับหมอลำเออ สิได้ไลฟ์สดบ่มื้อนี้
แล้วก็ ต้อง
ต้องเบิ่งซ้อม
เบิ่งว่าสิซ้อมยามใดค่ะเพราะว่า
เออ
ครูเต้ยบอกว่านักดนตรีสิเข้ามาซ้อมพร้อม เราก็ต้องซ้อมโชว์ไปนำ
เออ เออน่ะ
ทั้งโชว์ทั้งลำเรื่องเหมือนเดิม
เออ ลำเรื่องใหม่บ่
อันเก่าค่ะ แต่ว่ามาแบบปรับปรุงให้มันแบบมีหยังที่น่าดูกว่าเก่า
หนูเตรียมมุกมาหรือยังลำเรื่องอ่ะมีมุกเพิ่มไหม
ต้องมีบทค่ะ
<laughs> ต้องมีบทด้วย
ถ้าคิดมุกเองบ่ได้นะคะ ต้องมีบท
อ่า ยังก่อนนุ่มสิว่ายังก่อนว่านะแล้วก็อะไรนะ
เอาไม่กัดลงมาสกปรก
เพลงเก่าเพลงใหม่เพลงใหม่ๆเก่าๆ
โชว์เก่า บ่แม่น เพลงใหม่เก่าแล้วก็ใหม่ใหม่
ถ่ายคลิปอยู่
ใหม่เก่าแล้วก็ใหม่ๆ เออ
จะถ่ายคลิปอยู่
ไหนเอ้ยไอ้เต้าไอ้เต้าอันนี้ดูเป็นลูกใครลูก
ลูกแม่ปอ
ลูกแม่ปอ มื้อนั้นนักแพงอุ้มจนว่า
เจอกัน
อุ้มจนว่าไห้
ฉัน
อุ้มคือลูกแหม หนูอุ้ม
เออ
แต่หักเนาะใหญ่เร็วๆนี่
คือลูก
เนาะมื้อนั้นนักแพงอุ้มตัวน้อยๆนึง
บังกะฮูนี่
<laughs> อุ้ยอุ้ยอย่าไปตบเขาอย่าไปตบ
อ๋อ อย่ามาขวด ขวดหนูเด้อพี่จอน
<laughs> อย่าไปตบเด้อ
เอียะ
หมาเลียหนาไปว่าหมาหัก
แสดงว่าหนู
หวาน
หวาน
หวานเออหวานมาลูกล่ะ
บ่สกปรกเด้อค่ะ
เออ
หนูได้ดูคลิปด้วยนะที่พี่หลิวกับพี่แพ็คไปตลาด
เออ
แล้วก็มีแม่ค้าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นฝากรองเท้ามาให้
เออ
เอาอยู่ไสคะนี่หนูคือบ่ได้
รองเท้าอยู่หลังรถย้านเอาลงมาบ่มีหม้องเก็บเลยเอาไว้ให้ก่อน
อ๋อ
ว่าสิถ่ายคลิปเอามาให้อยู่
แต่ว่าพี่แพ็คแบบ หนูศูนย์บักคักหนูเบิ่งพี่แพ็คจำใส่รองเท้าหนูบ่ได้
เออ กิ๊บเธอไปซื้อรองเท้าผ้าอันเธอลองไปซื้อรองเท้าส้นสูงนำกันมื้อนั้นบ่แม่น37น่ะ
เป็นหยังคือว่า 37 ค่ะ ส้นสูงมันเป็นส้นสูงเราก็ต้องเอาอันรัดๆแม่นบ่ค่ะ
เออ
แต่รองเท้าเล่นเราต้องเอาอันที่มันเลยเพื่อจะได้ใส่สบาย
เออโอ๊ยเสียใจพี่น้องจำใจบ่น้องเครียดหลายขอโทษขออภัยเราไปซื้อแต่ส้นสูงนำกันพี่น้อง
โอ๊ ย แล้วพี่แพ็คได้ใส่ใดมา
แต่พี่ปุ้ยร้องไห้ที่แรกสิเอา38พี่ปุ้ยบัดใส่ไปแล้วบัดว่าอันนี้ล่ะว่าซั่น
หนูสิบอกเลยนะคะสำหรับผู้ใดที่แบบ สมมุติอยากฝากรองเท้ามาให้หนูแม่นบ่
เออ
หนูเป็นคนที่มักใส่รองเท้าส้นสูงแบบรัดๆส่วนรองเท้าเล่นเนี่ยสิให้มันเลยเบอร์สองเบอร์เลยเพราะว่ามันจะได้แบบ
เออ อ๋อ ไม่เจ็บเท้า
ไม่หนูชอบแบบว่าอิหยังที่มันใหญ่ๆตีนเจ้าของน้อยๆบัดนี้ใส่แล้วมันแบบสิเป็นอุปุแหม
เอออ๋อให้ภาพลักษณ์มันดูสวยมันจั่งอั่นเออ
แม่นค่ะ ถ้ามันพอดีปุ๊บมันสิแบบมันสิเป๊ะโพดน่ะนะ
เออ ตายแล้วหลิวหลิวไปเอาเกิบมาให้น้องลองแหน่ไป ใส่ได้บ่บุไปเอารองเท้าให้น้องแหน่ <laughs> พี่น้องลุ้นหลาย
น่ะพี่หลิวก็บ่เอาเกิบแบบพี่หลิวให้หนู
คล้ายๆกัน
แม่นบ่
ของไอ้หลิวก็ใหญ่
อันนี้สวยอ่ะอันนี้มันมิวมิวใช่ไหม
เออๆใช่
มิวมิว
กาเบกาเบ
กะเบ
<laughs> มิวมิวหั่นล่ะอันกาเบมันบัดหลวมตีนของหลิวน่ะมันมีไซซ์เดียว
นี่ล่ะจั่งซี้ล่ะมันน่ารักค่ะใส่เสร็จแล้วมันน่ารัก
แม่นบ่ โอ้มันต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะโอ๊ยพี่น้องเราก็บ่รู้จัก เอามีหยังฝากถึงแม่ค้าบ่
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ แค่แบบแค่ รู้จักหนูแม่นบ่แค่เอ่ยชื่อฮักแพงนี่ก็ดีใจแล้วค่ะแล้วก็มีของฝากเป็นกำลังใจให้พร้อมเดี๋ยวหนูจะใส่เลย
เออ เออ เออ
เพราะว่าคู่นี้น่าจะ แปเบิดแล้ว
เออ
ใส่แล่นดู๋หลาย
ใส่ซ้อมก็เอาอันนุ่มๆตีน เอาให้มันนุ่มๆเท้าจักหน่อยเนาะพี่น้องคันไปต้นตาลสิแวะไปหาเพิ่นบ่เอา
ไปค่ะ
เออจำหน้าเพิ่นได้บ่ล่ะ
จำได้ค่ะอุ๊ยเลาผู้งามคักเลาขาว
เลาว่าอั่นคนบ้านเดียวกันตั่วบ้านใกล้ๆบ้านอยู่ใกล้ๆฮักแพงว่าซั้นเออ
บ่ค่ะ
สะออนหลายเจ้าตัวไม่ไปประสาเรานั่งเว้ากันเรื่องหมอลำซื่อซื่อเพิ่นก็เว้าขึ้นเออเราล่ะแซวเพิ่น
บ่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอย
ว้ายพี่จอนมาแล้วถ่ายแหน่ถ่ายแหน่ช่องนี้ <laughs> เออ
มาแล้วพี่น้องบัดนี้ ทายแล้วเด้อบัดนี้เอาเริ่มทายพี่น้องเบิ่งแล้ว เพิ่นกำลังไรเพิ่นกำลังถ่ายทอด
แม่
อ้าย
แม่หยาครับ
เอามาแล้วพี่น้องเกิบ รองเท้ามาแล้ว
มันเกิดอีหยัง
ไปเอาอันให้น้องลองเบิ่ง
เกือบ
ใส่ได้บ่
พี่สาว
เอาลองใส่เบิ่งเอามันสิใส่ได้บ่
นี่บอก
เพิ่นว่าน้อยๆหนึ่งพะนะเขาก็ว่าใหญ่ดีใหญ่ดี โอ๊ยเบิ่ง
เอา นั่นมันพอดีอ่ะ
มันพอดีอะเพิ่นอยากใส่หลวม
มันบ่เลยแหม
หั่นล่ะ
หนูอย่าใส่เกิบเป็นเรือยอดลูกสาว
คือสูงแท้
อุ๊ย อันนี้มันสูงมันต้องใส่จั่งซี้ล่ะพอดี
สูงกว่าพี่หลิวเลยอ่ะ
<laughs> เออๆสวยๆเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้กาเบกาเบพะนะ
หนู ขนาดว่า สูงแล้วเด้นี่
นี่
นั่นพอดี <laughs> พอดีเลย
นั่นเดี๋ยวมันก็พอด
มัน
ี
เออ
พอดีไงพี่จอนหนูอยากได้มันแบบ
อุ๊ยนิ่มไหมนิ่มไหม
เห็นบ่น่ะมันเลยน่ะเห็นบ่ถ้าหนู
เลยจังได
มันจะเลยแบบไหน
ใส่รองเท้าหนูสิใส่แบบนี้ยาง
เออ
มันมีแต่สิปากแตกหั่น
มันมักใส่หลวมๆมันจั่งเท้าสวยเพิ่นว่านั่นนะ
เมื่อกี้นี่เขา เซเว่นค่ะ
เออใส่เกือบสูงแล้วเป็นตะเบิงอยู่บัดนี้เออ
เออ ใส่เอียงเลย บ่เลยเด้อนั่นพอดี
หนูสิบอกว่าช่วงนี้หนูเสพติดสีขาวแบบว่าอหย่างก็ตามที่เป็นสีขาวแล้วมันเห็นมันละลานใจ
อ๋อ
จิตใจกำลังขาวสะอาด
อุ๊ยแต่ไม่ใส่ขาวแล้วเวลาถ่ายรูปอะไรอ่ะมันสวยนะใส่
มันดูสะอาด
เออมันดูสะอาด
คนเขียวเขาชอบแต่สี
เอา
ฮะ คนหยังก็
คนเขียวเขาก็เลยชอบแต่สีขาว
อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขาว
แล้วก็แหนมมึงเจ้าของ
อากาศ
แล้วก็แน่มึงจะกอง
แล้ว
ใส่เห็ดโล
เดี๋ยวคนขาวมันก็ชอบสีเขียว
นะ
แน่บ่ได้ใส่เขียวเด้อ
บ่มีผู้ใดใส่อยู่
เห็ดโลแต่มันงามแต่ว่า
อ้าว
เป็นอีหยังบ่ทันรับรู้น้ำเขาอยู่
เฮ็ด เฮ็ดหยัง
อัพก็ไปบำรุงผิวไง
บำรุงผิวให้แบบแต่มันคือแหล่คือเก่า
เส้น ใส่เสียกันแดดได้แม่
บำรุงแล้วเหรอ
รักษาผิว
เนาะเจ้าของ
บอกตลอด
สิ
บ่รักษา
ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะว่าให้บำรุงผิวค่ะสิ่งที่ใส่คือ
หนูซื้อครีมมาหนูทามือเดียวหนูก็เซา
ผิว
นั่น
ซื้อคอลลาเจนอหย่างมาก็ตามกินมือเดียวแล้วก็เซากิน
แต่มารอบนี้ดีนะเพราะหน้าไม่เป็นสิวหน้าไม่มันเหมือนจากรอบก่อน
นั่น
โอ้เมื่อกี้มันแดดไหมไงแม่
บอตอนมาที่แรกหน้าเพิ่งมีแต่สิว
เหรอ
อันนี้ก็มีแต่
อืม
เครื่องมัน
สิว
แต่มันก็ไม่เยอะเหมือนที่แรกไงแต่ก็มันเป็นสิวผงเพื่อเป็น
เออ
รักษาไปเรื่อยๆ
สาวเป็นสาวแล้ว
ตอนนี้เป็นสาว
แม่น
เป็นสาวแล้วหน้าใสหน้าเกลี้ยงเลย
แล้วเออ รู้จักดูแลเจ้าของแล้ว
หนูอายุ 48แล้วตัวนี้
เอ้
เอ๊ะ
ย28 แล้ว
ปีหน้าหนู ปีเกิดแล้ว
อีกตั้งปีหนึ่งค่ะ
อีกตั้งปีหนึ่ง
เออ
อีกตั้งปีหนึ่ง
48 ก็ห่างจากพี่2 ปี
หัวตั้ง 17ได้
อัน
เอง
กี่มื้อ
ฉันจะไม่อยาก18แล้วอะไรถอคอยถ้าอยากอยู่10 15 16คือเก่าอยู่
เนี่ย
อันใด
เอาหนูก็อยากเป็นสาวเนาะ
พี่จอน
อันใดอันใด 15 16
โอ้ยเฒ่าแล้วเนาะ
เขาอยากอยู่15 16คือเก่าอยู่เด้
เออ
อ๋อ ต้องให้หนูเอิ้นว่าน้องติ
จะเว้าจึงบ่เฒ่า
น้องจอน
ต้องเอิ้นน้องจอนเท่านั้น
น้องเออเรียก
เอื้อย
นะ
น้องจอนเออ
จอนเอื้อยจอน
15 16ก็ห่างจากเฮา4 ปีนึงตัว
ว้าย
เอา ช็อต
มันเมียนอยู่แบบป้า
ช็อตมาก
กับแม่เหรอ
ว่าไป
เออเดี๋ยวไปหาไปเล่นด้วย
เอ้ยฝุ่นเพิ่นใส่รองเท้าไหมใส่เลยใส่เลยหั่น
ใส่เลยค่ะ ใส่เลย อันนี้
อัน
น่ะพี่น้อง
คือเป็น
นี้รองเท้าเพิ่นฝากมาให้เหมือนบอนี่
ขอบคุณ
แม่น
แมน
นะคะ เป็นมันเลย
ก็พอดีตีนแต่น้องชอบอะไรที่มันใหญ่กว่าตีน
มะ น้องชอบใหญ่ๆเออเนาะมันพอดีล่ะแต่หั้งมักใหญ่
นี่อันนี้สวย
ให้น้องใส่เบิ่งลองเบิ่ง
เออ ของตัวเรียวมันสวย
น้องอยากได้อั่น
ลองเบิ่ง
กะเบกะเบ
มันกระโตนเนาะ
นี่มันจังน่ารัก
นั่น
แต่ว่ามันก็น้อยคือกันนั่น
อุ้ยแต่อันนี้ก็น่ารักคือกัน
เออ
มัน
คู่ละเท่าไหร่น่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ่รู้คือกันเออของตัวเดียวเท่าใด
เดี๋ยว ถ้าหนูไปตลาดต้นตาลหนูจะไปอุดหนุน
อันนี้ 25นี่
เออจะไปอุดหนุน
ว่าแม่นสิได้ไปซะติ
อยากไป
มื้อแลง มื้อแลงเพิ่นอยู่บ่หือแม่ค้าแหมเนาะ
มือแลงผู้ใดอยู่บ่อยู่ก็ตาม แต่ว่าหนูต้องมาซ้อมก่อน
เออแม่น
เออ
สิได้ไปใส่บ่
บ่ได้ไปดอกมื้อนี้ซ้อมฮอดดึก
เราต้องซ้อมก่อนนะคะ เพราะว่า on tour รอบนี้นะคะ งานรอบนี้เขากะ
เรามันจะเป็น feel งานเจ้าภาพแล้วก็จะมีสิ้นเดือนนี่แหละจะเป็นงานกทม
ลงกรุงเทพ4 มื้อ
สิ้นเดือนลงกทม
บสี่เดมันมีตอนหนึ่งอีกวันที่หนึ่งที่สองเดี๋ยวเลยน่าจะห
หนึ่งเออแม่นมีหนึ่งสอง
อยู่กรุงเทพเหรอคะ
กวัน
ป่าช่วย
กรุงเทพเหรอคะ
ว่า
แมน
แม่น
แม่นออนลงกรุงเทพ
มันมีฮอดวันที่หนึ่งหรือวันที่สองเนี่ยแหละจำอะไรที่เห็น feel งานเดียนมา
เลิศเลิศเลิศ
โอ๊ยเสียใจ
น้องฟิวมันพูดกระเทยเลยว่ายังหน่อยลงหกมือพอดี
แมน
แมนพี่น้อง
อาทิตย์หนึ่ง
เสียใจว่าน้องเครียดให้ว่าจำเพิ่นไปเบิ่งคลิปเราว่าเราจำใส่เกิบบ่ได้เอาใส่น้อยมา
หนูแบบ พี่กำลังเลือกไว้เนาะว่าสิเอา36 37หรือว่า38 39ในใจหนู
เออ
38 39เด้อ38 39 สุดท้ายก็เลือก37
<laughs> เพิ่นเบิ่งคลิปรุ่น
637หนูก็เลยแบบ
บ่ฉัน
พี่ปุ๋ยแล้วร้องไห้เด้
ไม่ได้เลือกพี่ปุ้ยร้องไห้พี่ปุ้ยก็เอานี่แหละฉันก็เลยเออๆเอาก็เอาอันนี้ซั้นดอกฉัน
ไม่เป็นไรค่ะอีหยังที่
สะอ่อนมาลัยเพิ่น
จำบ่ได้
ให้ก็
เนาะ
ขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจเบิดทุกอย่าง
อยู่บ้านเพิ่นร้องเพลงอัน พี่น้องเพิ่นก็กำลังใจให้ว่าละ200เอ้ย23,000คะแนนว่าซั่นโอ
แต่ละมื้อ้แต่ละเดย์เออ
ขอบคุณ
สะอ่อนวาสนาเพิ่น
เอา ขอบคุณอั่นพ่อๆแม่ๆเด้อค่ะเอา
ขอบคุณนะคะ ผู้ที่เพิ่นอยู่ข้างหลัง ผู้ที่เพิ่นคอยสนับสนุนเราตลอด
เอาสิไปส่ำนี้ก่อนคลิปนี้ก็ได้เอาขอบคุณบัดนี้บ๊ายบาย
คนที่เป็นสะพาน ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวก็